ดรคงกระพันธ์อินทราแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทในกลุ่มปตท ร่วมแสดงพลังขับเคลื่อนธุรกิจด้วยหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี ในงาน PTT Group CG Day สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบหก ภายใต้แนวคิด ซี จี Citizen Sustainability Connect เปิดกว้างเชื่อมโยง โปร่งใส ซึ่งเป็นการแสดงพลังร่วมของกลุ่มปตท ที่ให้ความสำคัญและส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาล และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแสดงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มปตท และการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Transformative ซี จี for Net Zero โดยคุณกุลเวช เจนวัฒนวิทย์ กรรมการผู้อำนวยการสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย ไอ โอ ดี นอกจากนี้ภายในงานมีการจัดนิทรรศการรวมไปถึงกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ ด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี ผู้บริหาร พนักงาน คู่ค้า ลูกค้า แขกรับเชิญจากหน่วยงานต่างๆ อีกด้วยค่ะ